เอามาดูเรื่องของการพัฒนาเทคโนโลยีของประเทศไทยกันบ้างก่อนหน้านี้นะคะ ไทยมีดาวเทียมแล้ว1ดวง
ครับ
ก็คือดาวเทียมไทยโชตนะคะที่ใช้สำรวจทรัพยากรธรรมชาติ แล้วก็อีกไม่นานนี้ค่ะ ประเทศไทยเราจะมีดาวเทียมดวงใหม่แล้วนะคะ ครั้งนี้เนี่ยจะใช้เป็นดาวเทียมในการสำรวจและก็เตือนภัยทางธรรมชาติ หน้าตาดาวเทียมแล้วก็ประสิทธิภาพตัวนี้นะคะจะเป็นยังไง ติดตามได้กับคุณจุฑารัตน์ทิพย์นำภาค่ะ
นี่คือตัวอย่างภาพถ่ายดาวเทียมที่ถูกนำไปใช้ในภารกิจภัยพิบัติของประเทศไทยหลายต่อหลายครั้งทำให้คนเริ่มตั้งคำถามว่าตอนนี้ประเทศไทยพร้อมที่จะมีดาวเทียมดวงใหม่หรือยังค่ะ หลังไทยโชตดาวเทียมดวงแรกของไทยถูกปล่อยขึ้นวงโคจรเมื่อ 7 ปีก่อนทำให้มีภาพถ่ายดาวเทียมจำนวนมากถูกนำมาใช้ในภารกิจติดตามภัยธรรมชาติอย่างน้ำท่วมใหญ่ในปี 2554 และเหตุการณ์น้ำมันรั่วในทะเลอ่าวไทยเพื่อใช้วางแผนป้องกันภาพถ่ายดาวเทียมจึงมีความสำคัญต่อการจัดการสิ่งแวดล้อม ซึ่งผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศ ดร.อานนท์ สนิทวงศ์ ณ อยุธยายืนยันว่าประเทศไทยยังจำเป็นต้องใช้ภาพถ่ายดาวเทียมในเรื่องนี้มากขึ้นและขณะนี้อยู่ระหว่างการเดินหน้าผลักดันดาวเทียมดวงใหม่
ในบางสถานการณ์นะฮะการที่เราจะสั่งถ่ายเนี่ยเจ้าของดาวเทียมเขาอาจจะมีเงื่อนไขอื่น หรือมีข้อจำกัดอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นข้อจำกัดด้านเทคนิค หรือว่าข้อจำกัดด้านกฎหมายนะครับอย่างเช่นเราเคยมีประสบการณ์มาแล้วตอนช่วงน้ำท่วมนะครับปี 54 เราต้องการภาพเร่งด่วนในบางพื้นที่นะที่ดาวเทียมไทยโชตของเราเนี่ยไม่ได้มีศักยภาพที่จะถ่ายได้ละเอียดขนาดนั้น เราสั่งถ่ายบางทีกว่าจะได้ภาพ 7-8 วันนะครับเพราะว่ามันต้องไปรอคิวบ้างอะไรบ้าง
หากเป็นไปตามแผนประเทศไทยจะมีดาวเทียมถ่ายภาพความละเอียดสูงสามารถถ่ายวัตถุที่มีขนาด 50-60 เซนติเมตรได้อย่างชัดเจนซึ่งดาวเทียมลักษณะนี้มีความต้องการใช้สูงในการจัดการทรัพยากรที่ดินและการติดตามปัญหาภัยพิบัติ ในบางภารกิจที่ต้องใช้ภาพถ่ายจำนวนมากเพื่อวิเคราะห์ข้อมูลอาจจำเป็นต้องใช้ดาวเทียมมากกว่า1ดวงซึ่งไทยได้วางแผนใช้ดาวเทียมเครือข่ายจากต่างประเทศ
เราไม่ได้มองแค่เฉพาะดาวเทียมดวงเดียวนะครับเราต้องมองการปรับปรุงระบบทั้งระบบนะเพื่อให้ใช้งานตอบโจทย์สำคัญสำคัญเช่นด้านการเกษตร ด้านการจัดการน้ำด้านภัยพิบัติ ด้านป่าไม้ ด้านจัดการพื้นที่เมืองอะไรต่างๆ พวกนี้เนี่ยครับที่เป็นโจทย์เป็นภารกิจสำคัญอยู่ในนโยบายของรัฐบาล ในแต่ละภารกิจเอายกตัวอย่างเรื่องการเกษตรเรื่องเดียวเนี่ยดาวเทียมดวงเดียวก็ไม่พอนะครับเราต้องใช้ดาวเทียมเป็น10 ดวงนะครับ 15-20 ดวงที่มีคุณลักษณะต่างๆกัน
นอกจากนี้ยังรวมถึงการวางแผนให้คนไทยได้มีส่วนร่วมในการสร้างดาวเทียมขนาดเล็กซึ่งเรื่องนี้ทีมงานได้สอบถามไปยังนักวิจัยด้านอวกาศสถานีควบคุมและรับสัญญาณดาวเทียมศรีราชาผ่านระบบ teleconference ถึงความพร้อมหากต้องสร้างดาวเทียมเอง
ประสบการณ์นะครับจากในส่วนของการในส่วนของ THEOS 1 เองนะครับ แล้วก็ในส่วนของการพัฒนาระบบภาค control ที่เราทำเอง develop ณ ขณะนี้อยู่เนี่ยทำให้เราก็มีความมั่นใจนะครับที่จะสามารถที่จะ ใช้งานได้กับดาวเทียมดวงอื่น ดวงที่เราจะออกแบบต่อไปในอนาคตครับก็คือเรามีส่วนร่วมมากยิ่งขึ้น เรามีความพร้อมถึงแม้เราอาจจะไม่ได้เทียบเท่ากับ Space Agency ใหญ่ๆนะครับ เพียงแต่ว่าของเราเนี่ยเราก็ได้มีการพัฒนา วิจัยอย่างต่อเนื่องนะครับ ในส่วนของภาคพื้นดินครับ
วันนี้การผลักดันให้มีดาวเทียมดวงใหม่อยู่ระหว่างการพิจารณาของคณะกรรมการพัฒนากิจการอวกาศ ซึ่งเตรียมจัดทำรายละเอียดเสนอต่อคณะรัฐมนตรีพิจารณาราวเดือนมีนาคม ขณะที่ดาวเทียมไทยโชตยังใช้งานต่อได้อีกอย่างน้อย 3-6 ปี กฤษณะภูมิรินทร์ถ่ายภาพ จุฑารัตน์ทิพย์นำพา เนชั่นทีวี รายงาน